เอา ออกเลยนี่
เอาลูบอีกจ้ะเฝ้า
อืม
ปล่อยมัน ให้น้องมันลุกเองมัน
อืมอืมเขายืนมา
รุดแล้วบ่
อืม อื
เออ
ม อืมตัวไหนเนี่ยเฮ้ยตรงไหน
เดี๋ยวมันก็ออกเองมันดอก
ลูบท้องมันลูบท้องมัน
เอาขามันก็ออกก่อนวะ หัว
ข้าหัวบ่เป่าแต่งหัวเบิ่ง
คือขาออกมา
อันนี้เบิ่ง แต่งเบิ่ง จับลูกมันเลยเออ จับเบิ่ง
อื
บ่กล้าจับ
มค่อยๆดึงมาค่อยๆหูลงมา
แต่งแต่งเออแต่งปีมันเออ
อื
เออ
ม อืมโอ้เพ่งโลเพ่งโลโล อืม
จับออกเบิ่ง มันหงายเด้เนี่ย
อืมคือหงายท้อง
มันเอาขาหลังออก ดึงเลยเปล่า
บ่กล้าย้านน้องมันแตก
บ่บ่คือดึงค่อยๆ
อื ม
ไงแห้ง
อื
มันไงแห้งดึงเปล่าตรงบึงตึงดึงแล้ว
ม
อ่ามาดึงติล่ะ
เฮ้ยบ่มีถุงมือเอามาจับ
บ่ถุงมือมาเนาะ อื
เออจับรถ
ม
ค่อยๆเออ
เออ
เออเออเออ
นั่นละ
เออ
เฝ้าแกะลกเอาให้มันเลียรถก็ได้เออแกะมองปากออกแล้วก็ปล่อยมันเลียเอานั่นมาดูดจ้ะ
แกะแกะ
อันนั้นมาดูดให้มันเลียกินก่อนให้มันเลียกินก่อนให้มันมีแห้ง
แกะจังได๋ว่าลกนี่
ฉีกเลย
ฉีกเลย เออ ปล่อยให้มันเลียเดี๋ยวมันเลียกินข้าวเดียว
อืม
เอาดูดปากมัน
เฮ้ย
ฮะ
ดูดปากเลย เออ
ดูปากก่อนเป่าดูปากก่อน
แง่ลงเลิก เอาไปก่อน
เป่าหัวใจเป่าหัวใจ
บ่ให้แม่มันเฮ็ดก่อน
แล้วแม่มันแม่มันกำลังปั๊มอยู่
ดูดดูดีเลย
ออกแล้วบ่ลูกนี่เอาผ้ามาให้แม่อ้ายเอาถือไปให้
เช็ด
เดี๋ยวแม่เลียอยู่ ใส่ละตัวนั้นอ้าย
ยูพียูพีออกมา
อืม นึงหันมันเบ่งออกเองบ่หรือดึงออกซอยนำ
ตัวแรกมันออกเอง
นึงหันไหม
ฮะมันออกเอง
ต้องหันดึงออก
บ่
บ่ออกเอง
ไหลไหลออกมาพอดีบ่
ว่า
อืม ใส่ละ